สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีจันแจ่มศรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพรกมลเจริญค่ะ
โดยวันนี้นะคะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกร ซึ่งจะพาทุกท่านเข้าร่วมชมนิทรรศการ จากโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาชีววิทยาค่ะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 ค่ะ
โดยก่อนที่จะเข้าไปชมนิทรรศการในห้องสมุดนะคะ พวกเราจะต้องทำตามกฎระเบียบที่ห้องสมุดได้วางไว้ค่ะ ต้องไม่นำอาหารทุกชนิดเข้ามารับประทานในห้องสมุดค่ะ
แล้วก็ก่อนเข้าห้องสมุดนะคะ เราจะต้องสแกน QR code ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับชมข้างในกันเลยค่ะ เข้ามานะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นซุ้มค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับสาย DNA กันก่อนเลยนะคะ
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสิ่งนี้อยู่ในร่างกายเรา นั่นก็คือ สายโพลีนิวคลีโอไทด์ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะที่มันอยู่ในร่างกายเรานะคะ มันสามารถบอก ลักษณะรูปร่างและก็โรคทางพันธุกรรมของเราได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
มาจากการถอดรหัสนะคะ
ซึ่งเราจะถอดรหัสโดยใช้เบสไนโตรเจนัสเบสทั้งหมด 4 ชนิดค่ะ นี่นะคะอันนี้นะคะจะเป็นรหัสพันธุกรรมค่ะ ซึ่งมันจะมีหลากหลายมากเลยค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องความเด่นไม่สมบูรณ์ค่ะ
ในพื้นของฝั่งนี้นะคะ เป็นความเด่นไม่สมบูรณ์ โดยที่ความเด่นไม่สมบูรณ์นั้นหมายความว่า DNA ของฝั่งพ่อและแม่นั้น มีทั้งยีนเด่นและยีนด้อย โดยที่ยีนเด่นนั้นไม่สามารถข่มยีนด้อยได้อย่างสมบูรณ์ทำให้เกิดเป็นพันธุกรรมประมาณนี้นะคะ คือการที่พ่อมีสีแดง และแม่มีสีขาว แต่พ่อไม่สามารถข่มแม่ได้อย่างเต็มที่ทำให้เกิดรุ่นลูกออกมาเป็นสีชมพูค่ะ ต่อไปนะคะเป็นความเด่นร่วมค่ะ คือการที่พันธุกรรมของฝั่งพ่อและแม่นั้นเป็นลักษณะเด่นทั้งคู่ทำให้รุ่นลูกที่ออกมานั้นมีลักษณะเด่นทั้งของพ่อและแม่ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หมาตัวหนึ่งที่มีลักษณะเป็นสีขาวเด่น และหมาตัวหนึ่งที่มีลักษณะเป็นสีดำเด่น ผสมกันทำให้เกิดเป็นรุ่นลูก แต่จะไม่ออกมาเป็นเพียงลักษณะสีขาวหรือสีดำหรือจะเป็นสีเทานะคะ ในความเด่นร่วมนี้จะทำให้ลักษณะพันธุกรรมของรุ่นลูกที่ออกมานั้นเป็นลายจุดค่ะ ต่อไปนะคะเป็น multiple allele multiple allele นี้หมายความว่าลักษณะเด่นพันธุกรรม ของ ทั้งพ่อและแม่นั้นมีลักษณะเด่นต่างๆกันออกไป โดยที่มีทั้งพ่อและแม่นั้นเป็นลักษณะเด่น โดยส่วนมากนี้จะพบใน กรุ๊ปเลือดของมนุษย์ โดย คลื่นแอลลีลนี้จะเป็นลักษณะเด่นของทั้งพ่อและแม่ ควบคุมกันทำให้อย่างเช่น พ่อมีกรุ๊ปเลือด A และแม่มีกรุ๊ปเลือด B ลูกที่ออกมาจึงเกิดเป็น AB ค่ะขอบคุณค่ะ
และซุ้มนี้นะคะ ทุกคนสามารถ โหลด QR code เพื่อสแกน QR code เพื่อที่จะดาวน์โหลดสติกเกอร์ในรายวิชาชีววิทยาได้ค่ะ ซึ่งจะทำโดยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สิ่งนี้ผมตอนนี้ครับเพื่อนสติกเกอร์ Exclusive ของโครโมโซม นะครับผม30 บาทเท่านั้น ซื้อตอนนี้แถมฟรีครับ30 บาท ที่กูพูดเลยไปอ่ะ
ดูนะคะเพื่อนๆก็คือตั้งใจอ่านหนังสือกันมากๆเลยนะคะบรรยากาศตอนนี้
โดยต่อไปนะคะจะเป็นฝั่งนี้ค่ะ ซึ่งจะมีให้เรานะคะได้ค่ะทำกิจกรรมค่ะ หรือว่าเล่นเกมนะคะ
พี่คะ
ก่อนอื่นชวนลงทะเบียนได้เลยค่ะ
สำหรับผู้ที่จะมาเล่นซุ้มนี้นะคะ ต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ
ซึ่งตรงนี้นะคะจะเกี่ยวกับโอโดมิโนค่ะ ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับ เคมีพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตค่ะ
โดยเกมนี้นะครับจะเล่นเป็นแบบโดมิโนอย่างนี้ครับเรียงต่อกันครับแล้วมาเรียงต่อกันได้นะครับ ซึ่งจะเป็นหมวดหมู่หลักก็คือเป็น nucleic acid วิตามิน mineral โปรตีน มีน้ำมีลิปิด มีคาร์โบไฮเดรตครับ โดยการเรียงนี้จะ สนุกมากๆครับ แนะนำครับ
ครับผมสำหรับต่อไปคือจะเป็นเกมเศรษฐีนะครับผม โดยเกมนี้จะมีการเล่นโดยก็คือ ก่อนที่เราจะเดินหน้าไป1ก้าวเราต้องตอบคำถามให้ได้ ถ้าเกิดตอบไม่ได้ เราก็จะไม่สามารถเดินได้ต้องหยุดเดินไปหนึ่งตานะครับผมการเล่นนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อยากเล่นกันใช่ไหม
อยากเล่นจังเลย
เล่นมา
เดี๋ยวลองสาธิตวิธีการเล่นให้ดูนะคะ สักหนึ่งอันนอนไหน
อยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ
เชิญฝั่งนู้นเลยค่ะ
เชิญมาฝั่งนี้ได้เลยครับ
อันนี้ก็เป็นเกมเศรษฐีเหมือนกันนะคะ มัน เอาใครจะเข้า
อธิบายวิธีการเล่นก่อน
มันจะเล่นไทยเกมเศรษฐีเลยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเดินได้ช่องที่หนึ่งมันก็จะมีคำถามใช่ไหมคะ เราก็ต้องตอบคำถามให้ถูกค่ะ ถ้าตอบถูกก็จะได้1 คะแนน แล้วก็เล่นไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าใครจะกลับมาถึงจุดเริ่มต้นอีกครั้งค่ะ
ส่วนในกรณีพิเศษนะคะ หากผู้เล่นจับได้แผ่นอะไรเอ่ย อย่างเช่นล้มละลาย ผู้เล่นคนนั้นจะไม่สามารถเล่นได้อีกต่อไป หรือถูกปรับแพ้นั่นเองค่ะ หากผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมีคะแนนเท่ากับอีกคน ให้จับไพ่เราชนะ และตอบคำถามให้ถูกต้อง ตอบถูกเป็นฝ่ายชนะค่ะ ในกรณีที่นับคะแนนแล้วคะแนนเท่ากันค่ะ
ได้ดูหน่อย
ลองเล่นไหม
ลองเล่นลองเล่น
เยอะเลยจาน
ไป
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า คำถามมีอยู่ว่า พ่อกรุ๊ปเลือด A แม่กรุ๊ปเลือด AB ลูกไม่มีโอกาสเป็นกรุ๊ปเลือดอะไร คำตอบคือ ไม่มีโอกาสเป็นกรุ๊ปเลือด O ครับ
โดยเมื่อกี้นะคะ จากที่เราได้พาทุกคนชมนิทรรศการแล้ว ปรากฏว่ายังมีเพื่อนบางคนที่ยังสงสัยแล้วก็ค้างคาใจค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ นั่นก็คือคุณครู
คุณครูธนพรค่ะ
เชิญค่ะ
การข่มไม่สมบูรณ์ภาษาอังกฤษอะไรคะ ข่มไม่สมบูรณ์ เอาใหม่เอาใหม่ ข่มไม่สมบูรณ์ การข่มไม่สมบูรณ์มีคำว่าไม่ใช่ไหมคะ ไม่สมบูรณ์มันคือ incomplete dominant incomplete dominant นะคะ ก็คืออันนี้เป็นชื่อภาษาอังกฤษส่วนชื่อภาษาไทยเนี่ยมันมีหลายชื่อเราเรียกว่าข่มแบบข่มไม่สมบูรณ์ก็ได้ หรือว่าเด่นไม่สมบูรณ์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างเช่น อะไรได้บ้าง ข่มกันไม่สมบูรณ์ก็คือมันมีลักษณะแบบก้ำกึ่งยกตัวอย่างเช่น อันนี้ก็ได้ดอกไม้ ถ้าเป็นพวกดอกลิ้นมังกรเขาจะยกตัวอย่างกันเยอะนะคะ เรื่องนี้ก็คือว่า ถ้าเป็นดอกสีแดงผสมกับดอกสีขาวนะคะ ถ้าข่มแบบสมบูรณ์ของเมนเดล เราจะปรากฏลูกรุ่นที่2เป็นสีแดงนะคะ แต่ลักษณะของการข่มไม่สมบูรณ์หรือว่า incomplete dominant ลักษณะที่ปรากฏในรุ่น F2 มันจะเป็นลักษณะก้ำกึ่งคือได้สีอะไรคะ สีชมพู สีชมพูใช่จะได้เป็นลักษณะก้ำกึ่งนะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องของ codominant codominant คำว่า co แปลว่าร่วมกัน แสดงว่ามันมีความเด่นร่วมกัน คือไม่สามารถแบ่งแยกได้ว่าอันนี้เด่นกว่า อันนี้เด่นกว่านะคะ ยกตัวอย่างมีหมาสีขาว หมาสีดำทั้งสองตัวไม่มีลักษณะด้อย ทั้งสองตัวเป็นลักษณะเด่น เอามา cross กันผสมพันธุ์กันนะคะ ลูกที่ได้จะได้เป็นลักษณะแบบไหนคะ
เทาค่ะ
หมาลายจุดนะคะ ได้เป็นหมาลายจุด เพราะว่ามันจะออกมาพร้อมกันเลยทั้งสองลักษณะนะคะ ไม่ใช่ลักษณะก้ำกึ่ง ถ้าก้ำกึ่งจะได้สีเทา นั่นคือเป็น incomplete dominant นะคะ ก็คือมันไม่สมบูรณ์ แต่เนี้ยมันสมบูรณ์ แต่ว่ามันสมบูรณ์ทั้งคู่นะคะ คือปรากฏออกมาทั้งคู่เลย มันก็จะกลายเป็น codominant นะคะ นี่คือความแตกต่างที่เราต้องแยก
อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และเมื่อกี้นะคะเราก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมจากคุณครูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณความรู้เพิ่มเติมจากคุณครูธนพรนะคะครูผู้สอนในรายวิชาชีววิทยาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
และวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย